สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับพบกับผมรังสรรค์ออนทัวร์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับก็หายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเนาะ <laughs> บางทีมันก็ตันๆนะครับ ช่วงเหนื่อยจากงานนะครับ ก็ พักผ่อนบ้างอะไรบ้าง มันก็บางทีมันนึกอะไรไม่ออกนะครับ ก็ได้พักผ่อนแล้วสมองปลอดโปร่งก็ถึงนึกออกนะครับผม ครับวันนี้ก็ ไม่ได้วิ่งงานนะครับ เอารถมาซ่อมนะครับผม ก็เนื่องจากว่า ไดไม่ชาร์จนะครับ ของผมไดไม่ชาร์จ ซ่อมสองคันเลย รถที่บ้านมาซ่อมสองคันเลยนะครับ อีกคันหนึ่งก็ไดไม่ชาร์จเหมือนกันแล้วก็แอร์ด้วยนะครับ มาสองคันคู่เลยแพ็คคู่นะครับ เป็น10ล้อกับ6ล้อคันที่ผมขับนะครับผม อ่ะนี่นะครับ อันนี้ก็คันที่ผมขับเนาะ6ล้อ อันนี้10ล้อนะครับ ที่ผมลงเฟซไปเมื่อวันก่อนเพลาขาดนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เครื่องทั้งสองตัวนี้นะครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องนะครับ ความแตกต่างของเครื่องสองตัวนี้นะครับ ผมตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู10ล้อก่อนว่าเป็นเครื่องของอะไรนะฮะไป นี่นะครับ10ล้อมันจะเป็นเครื่องHO7D นะครับ ตัวนี้เป็น195มั้งถ้าไม่ผิดนะ น่าจะเป็น195นะครับ สมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ความแตกต่างกับเครื่องคันนู้นเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่า ตูดปั๊มมันหันไปคนละทางนะครับไอ เครื่องคันปั๊มคันของผมเนี่ยตูดปั๊มมันจะหันมาทางนี้นะครับ แต่คันนี้มันหันไปทางนู้น มันจะต่างกันตรงนี้ นี่คือหน้าตานะครับ ใครยังไม่เคยเห็นบ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ฝั่งทางขวานะครับ ฝั่งที่เป็น ID ออกนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นไดชาร์จ ซึ่งตอนนี้ถอดไดชาร์จไปซ่อมอยู่ นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกเขาพวก ID เครื่องตัวนี้ก็เหมือนไม่มีอะไรมากนะ เหมือนเป็นเครื่องโหลนๆนะครับ195แรง อยู่ใน10ล้อนะครับคันนี้ โฉมเดียวกันนะครับ หัวแบบเดียวกันก็สิงห์ไฮเทคเหมือนกันนะครับ เป็น10ล้อเฮียบ6ตันนะครับ เฮียบดองยางนะครับ พิกัด6ตัน4ปอก นะ สวยนะครับทรงสวยคันนี้ ท่อเสียงท่อเล้าๆเลย ครับก็ได้เห็น เครื่อง HO7D ไปแล้วเนาะนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่อง6ล้อคันที่ผมขับบ้างนะครับ ว่าเป็นเครื่องตัวไหนนะครับ ไปกันเลย เริ่มจากฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง JO8C นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็น 212 แรง ไม่มีเทอร์โบนะครับ เมื่อกี้ 195 ก็ไม่มีเทอร์โบนะ ไอเครื่อง HO7D เมื่อกี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีเทอร์โบนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง ก่อนที่จะเป็น JO8 ที่เป็นเทอร์โบนะครับ ที่อยู่ใน เขาเรียกอะไร อยู่ในเมกา นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวก่อนหน้านั้นนะครับ คือมันจะเป็นตัวมีโบกับตัวไม่มีโบนะครับ เท่าที่จำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมตูดปั๊มที่ผมบอก ไอ้คันนู้นอ่ะ ตูดปั๊มมันจะอยู่ท้ายนะครับ แต่อันนี้มันอยู่หน้านะครับ พวกนี้เป็นชุดไอ้ปั่นปั๊มไอ้อะไรนะ ปั๊มลม ใช่เปล่าวะ เออ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้เลย <laughs> นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ขุดร่องไว้นะ
เดี๋ยวพามาดูฝั่งซ้ายบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายก็ ของผมมีช็อปนะครับ คันเมื่อกี้ไม่มีนะ เขาก็คล้ายๆกันนะครับ มีส่วนคล้ายนะฮะ มีส่วนคล้ายกันกับคันเมื่อกี้ ไดชาร์จอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ คล้ายๆกันนะครับผม ส่วนข้างของผมเป็นเฮียบยูนิค5 ตันนะครับ พิกัด5 ตัน ก็ทรงก็น่าจะเคยเห็นกันไปแล้วเนาะว่าทรงเป็นยังไงคันนี้นะครับ กับยูนิค5 ตัน 5 ตัน 5นะครับ พิกัด5 ตัน 5ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเครื่อง รถโฉมเดียวกัน เครื่องตัวเดียวกันไม่ใช่นะครับผม ครับก็บางทีมัน เครื่องมันมีหลายตัวเนาะนะครับ อาจจะโฉมเดียวกันนะครับ แต่มันออกมาคนละปี เครื่องคนละตัวนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ ก็สองคันนี้ การใช้งานมันก็จะต่างกันพอสมควรนะครับ ก็คันโน้น ถ้าจะเอาแบบ เหยียบถึงใจเลยเหยียบแบบทันใจเลยเนี่ยไอตัว195เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนคันนี้นะครับไอคันเนี้ย มันอาจจะไม่ปูดปาดไม่อะไร แต่มันไปได้ของมันเรื่อยๆนะครับ ก็ มีจังหวะกระชากได้จังหวะเล่นได้นะครับ แต่ไอ195เนี่ย มันอาจจะเล่นอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่มันก็ไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับผม ก็คือเจ้าคัน10ล้อเนี่ย HO7D เนี่ยนะครับ ก็ล่าสุดเห็น รถอีกคันนึงนะครับ ซื้อเครื่องมาวางใหม่ ก็ยังอยู่แสนกว่าบาทอยู่นะครับ เครื่องตัวเนี้ยยังอยู่แสนกว่าบาทอยู่ นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่น่าใช้มากๆก็คือเครื่องJO8C นะครับ ตัวนี้น่าใช้นะครับ เพราะว่า ความคิดผมนะ ผมว่าไอ้ JO8C เนี่ยมันเหนียวพอสมควรนะครับ น่าใช้นะฮะ ก็เป็น 212 นะครับ ไม่ใช่ 210 นะ 212 นะครับ ก็ส่วนตัวนี้เป็น 195 นะ ถ้าจำไม่ผิด นะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูเพลาข้างนะครับ อันนี้ก็คือเพลาข้างเดิม นะครับ เพลาข้างเดิม ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ขาดนะ อันนี้คือคัน10 ล้อเนาะ ฝั่งนี้ไม่ได้ขาด เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งขวานะครับ ที่มันขาดนะครับ ก็วันนั้นผมจะถ่ายคลิปแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ ถอดเปลี่ยนกันข้างทางนะครับ อยู่ถนนพระราม 9นี่นะครับ อันนี้ซื้อเชียงกงมานะครับ ลูกพี่ไปซื้อเชียงกงมา แท้นะครับ แท้ถอดเนาะ ที่เขาพูดกัน นะครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ ตอนที่มันขาดเนี่ย นะครับ คือลูกพี่เขา กระชากขึ้นสะพานนะครับ ก็ขาดเลยนะครับขนของหนักมาประมาณ 13-14 ตันนะครับ ก็ขาด กลางเลยนะ ถอดออกมานะครับ ตอนถอดออกน็อตตัวสุดท้ายถอดเสร็จปุ๊บไอ้นี่กระเด็นป้งออกมาเลย เด้งป้งออกมาเลยนะครับ ชนมือผมเลย นะครับ ก็พอถอดออกมาปุ๊บไอ้ตัวที่มันขาดก็คาอยู่ข้างในนะครับเราก็ถอดฝั่งนู้นด้วยนะครับ แล้วก็เอาเหล็กส่งเข้ามา ค่อยๆส่งเข้ามา แล้วก็ค่อยๆตอกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็ พอเฟือง เพลาข้างมันหลุดออกจาก เขาเรียกอะไรอะเฟืองตรงลูกกระโปรงมันอะนะพอหลุดตรงนั้นมามันก็ลื่นเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องไหมนะครับ แต่ก็ แก้สถานการณ์ล่วงหน้าครับ ก็ไม่รู้จะทำไงก็ทำกันอย่างนั้นแหละนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ รถ ที่บ้านมา2 คันนะครับ ทีมงานกิติพงษ์เคนนะครับ ใครอยากจ้างเคนนะครับ ใช้เคนก็ฝากด้วยนะครับผมมีทั้ง3 ตัน 5 ตัน 6 ตันนะครับ 7 ตันก็ลองโทรมา หาเท่าแก่ดูนะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับนี่ นะครับแคปไว้เลยนะครับ ใครต้องการรถยกของนะครับ กรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดนะครับ ไปหมดนะครับผมโทรล่วงหน้าสักนิดนึงนะครับ จองรถล่วงหน้านะครับ ก็ประมาณนี้เด้อนะครับ บอกว่ามาจากรังสรรค์ออนทัวร์ก็ได้นะครับ อาจจะได้ ส่วนลดนะครับนิดๆหน่อยๆนะก็ถือว่าเป็นค่าขนมเนาะ ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับทีมงานนะครับที่แจ้งไปเนาะ นะครับเผื่อ ได้เจอหน้ากันได้ร่วมงานกันนะครับ ถ้าเป็นงาน6ล้อก็จะเป็นผมนี่แหละไปนะครับแต่ถ้าเป็นงาน10ล้อก็จะมีคันนี้นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งที่ผมเคยขับที่ผมเคยลงคลิปนะครับก็จะเป็น2คันนี้นะครับ10ล้อแต่ถ้าเป็น6ล้อก็จะมีผมคันเดียวนะครับ รถ6ล้อตอนนี้มีผมคันเดียวนะครับที่ ในทีมงานในบ้านนะครับมีผมคันเดียว นะครับ แล้วก็เป็นรถ น้องชายเท่าแก่นะครับที่อยู่ข้างๆกันเขาก็มี10ล้ออีกคันนึงแล้วก็6ล้ออีกคันหนึ่งนะครับถ้าใช้รถเยอะก็โทรมาได้นะครับทีมงานเราพร้อมบริการนะครับคนขับมีใบ cer ทุกคนนะครับย้ำว่ามีใบ cer ทุกคนนะครับ รถถูกต้องทุกอย่างเข้าโรงงานได้นะครับ เข้า safety ได้นะครับมี พร้อมรับงาน safety 100% นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ รังสรรค์ออนทัวร์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แค่พามาดูความแตกต่างระหว่างเครื่อง2ตัวนี้เฉยๆนะครับหน้าตาเนาะส่วนการใช้งานมันแล้วแต่นะครับสำหรับผมเนี่ยผมใช้ไอ JO8C ผมว่ามันดีก็ดีแต่เขาใช้คันนู้น195 HO7D เจ้าของเขาว่าดีมันก็ดีนะครับมันแล้วแต่คนใช้แล้วแต่มุมมองเนาะ นะครับเราจะไม่เอา สองอย่างมาไอ้นี่กันนะครับก็ ใครใช้อันไหนก็ว่าอันนั้นดีแหละเนาะ <laughs> นะครับส่วนจะดีไม่ดีอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ส่วนมาก ใครใช้เนี่ย ใครใช้อันไหนเขาก็จะมองว่าของตัวเองดีที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะ พอแล้วครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ